ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูงครับ กับผมเฉลิมชัยเฟื่องคอนประธานอนุกรรมาธิการ ติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ในคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง และการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภานะครับผมได้รับมอบหมายจากท่านประธาน คณะกรรมาธิการนะครับท่านเสรีสุวรรณภานนท์ ให้มาเป็นผู้ รายงานการพิจารณาศึกษา บทบาทหน้าที่ อำนาจและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สืบเนื่องมาจาก สมาชิกวุฒิสภา ชุดบทเฉพาะกาลเนี่ยนะครับจะหมดวาระในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งครบ ห้า ปี คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองจึง ได้มอบหมายให้คณะ ประธานอนุกับทีมงานเนี่ยนะครับไปศึกษา ดูว่าการที่สวจะหมดวาระวันที่ สิบ พฤษภาคมเนี่ย เราจะขับเคลื่อนหรือว่ากกต.หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะขับเคลื่อนไปอย่างไรบ้างนะครับถึงจะได้สวชุดใหม่ที่มีความโปร่งใสสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับถ้าเราลองไปเปิดดูรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด เขากำหนดให้สมาชิกวุฒิสภาตามบทหลักของรัฐธรรมนูญเนี่ย มีจำนวน สองร้อย คนนะครับมาจากการเลือกตั้ง กันเองในกลุ่ม อาชีพ ยี่สิบ กลุ่มนะครับจากบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพ ลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกัน หรือทำงานหรือเคยทำงานด้านต่างๆที่หลากหลาย โดยในการแบ่งกลุ่มต้องแบ่งในลักษณะที่ทำให้ประชาชนซึ่งมีสิทธิสมัครรับเลือก ทุกคนสามารถอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้การเลือกกันเองให้ดำเนินการตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศเพื่อให้สมาชิกเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย อย่างแท้จริงนะครับ คณะ กรรมาธิการจึงได้มีโครงการที่จะออกไปพื้นที่ในต่างจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ประมาณที่เราออกไปแล้วก็ประมาณ ยี่สิบสาม จังหวัด ไปจัด ดำเนินการให้ความรู้ความเข้าใจ ที่เกี่ยวข้องกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และ ไปให้ความรู้เรื่องหน้าที่และอำนาจของสมาชิกวุฒิสภา ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภา ในพื้นที่ต่างจังหวัดได้ให้ความร่วมมือในการไปเป็นผู้บรรยาย ในส่วนของบทบาทหน้าที่ และวิธีการเลือกตั้งการแบ่งกลุ่ม คุณสมบัติทั่วไปลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะลงสมัครสมาชิกวุฒิสภา เป็นไปตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับอันนี้เราก็ได้รับความ อนุเคราะห์ได้รับความร่วมมือจาก รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับไป ให้ความรู้ใน ยี่สิบสาม จังหวัดนะครับ ซึ่งจากการที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยผู้ที่เข้ามาร่วม สัมมนากับเราเนี่ยได้แก่หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด กลุ่มอาชีพต่างๆใน ยี่สิบ กลุ่มอาชีพนะครับ ซึ่งมีผู้แทนประมาณกลุ่มอาชีพ หนึ่ง ห้า ห้าถึงสิบ คนนะครับเข้ามาร่วมรับฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ จากการที่เราลงไปเนี่ยนะครับเราก็พบว่า ประชาชนส่วนใหญ่นี่ก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ ที่ จะเลือกสวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเลือกตั้งนะครับแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการคัดเลือกกันเอง ในระหว่างกลุ่มอาชีพใน ยี่สิบ กลุ่มอาชีพ ฉะนั้นเราลงไปเราก็ไปให้ความรู้นะครับว่า หน้าที่อำนาจของสวเนี่ยคืออะไร ก่อนที่คนจะสมัครสวเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่า หน้าที่และอำนาจสวเนี่ยคืออะไรมีบทบาทอย่างไรอย่างเช่นการพิจารณากลั่นกรองกฎหมาย การให้ ความเห็นชอบบุคคลผู้ดำรงตำแหน่ง ในองค์กรอิสระหรือว่าการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินหรือว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ย บทบาทหน้าที่หลักๆของสวนะครับซึ่ง ผมก็ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนสมาชิกในต่างจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่นะครับเป็นวิทยากรให้ความรู้ อีกส่วนหนึ่งก็คือ รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมาให้ความรู้เรื่อง วิธีการเลือกสว คุณสมบัติลักษณะต้องห้ามอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ทำให้ พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดได้ ได้รับรู้รับทราบมากขึ้นนะครับ ในส่วนของกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยผมก็จะขออนุญาตกล่าวเล็กน้อยนะครับเรามีอยู่ยี่สิบกลุ่มนะครับที่ คนแต่ละท่านอาจจะสมัครได้หนึ่งกลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงสองกลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมสามกลุ่มการศึกษาสี่กลุ่มสาธารณสุขห้ากลุ่มอาชีพทำนา หกกลุ่มอาชีพทำสวนเจ็ดกลุ่มพนักงานลูกจ้างที่ไม่ใช่ส่วนราชการแปดกลุ่มอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมเก้ากลุ่มอาชีพกิจการขนาดกลางและขนาดย่อม สิบกลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นสิบเอ็ดกลุ่มการท่องเที่ยวสิบสองกลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรมสิบสามกลุ่มวิทยาศาสตร์สิบสี่กลุ่มสตรีสิบห้ากลุ่มผู้สูงอายุคนพิการสิบหกกลุ่มศิลปะดนตรีกีฬาสิบเจ็ดกลุ่มประชาสังคมสิบแปดกลุ่มสื่อมวลชนสิบเก้ากลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระและยี่สิบกลุ่มอาชีพอื่นๆนะครับในยี่สิบกลุ่มอาชีพเนี่ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การเลือกตั้งระดับอำเภอไประดับจังหวัดและระดับประเทศเนี่ยท้ายที่สุดก็จะมีกลุ่มอาชีพหนึ่งเนี่ยจะมีสวสิบคน รวมแล้วก็เป็น สองร้อยคนนะครับทีนี้คนที่จะสมัครสวเนี่ยก็ต้องมีสัญชาติไทย มีอายุสี่สิบปีขึ้นไป นะครับถ้าจะสมัครก็ที่อำเภอไหนก็ต้องเกิดที่อำเภอนั้นหรือมีชื่อในทะเบียนบ้านหรือทำงานอยู่ในอำเภอนั้นมาแล้วสองปี หรือเคยทำงานหรือเคยมีชื่ออยู่ในอำเภอที่สมัครสองปีนะครับ ลักษณะข้อห้ามของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยคนที่จะสมัครคล้ายๆกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ลักษณะที่สำคัญก็คือเป็น คือเป็นข้าราชการเนี่ยก็สมัครไม่ได้นะครับเป็นสมาชิกพรรคการเมืองก็ต้องลาออกก่อน เป็นรัฐมนตรีก็ต้อง พ้นมาแล้วห้าปีเป็นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ต้องพ้นมาห้าปีนะครับเป็นบุพการีหรือพ่อแม่ นะครับแล้วก็ผู้สืบสันดานอะไรต่างๆเนี่ยจะมาลงสวในขณะเดียวกันกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ลงรับเลือกเป็นสมาชิกเป็นสมาชิกวุฒิสภาตามบทหลัก ซึ่งเราจะเลือกกันประมาณกลางเดือน กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ทีนี้วิธีเลือกนะครับวิธีเลือกเนี่ยก็ เราเราได้ไปบรรยายนะครับทั้ง คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยวิธีเลือกในระดับอำเภอในระดับจังหวัดหรือในระดับประเทศเนี่ย เลือกในระดับอำเภอก็ต้องเลือก วันเดียวกันทั่วประเทศเลือกในระดับจังหวัดก็ต้องเลือกในวันเดียวกันทั่วประเทศเลือกในระดับประเทศก็ต้องเลือกวันเดียวกันนะครับแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะมีเลือกรอบที่หนึ่งเลือกกันเองในกลุ่ม นะครับ เลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันนะครับรอบหนึ่งได้ไม่เกินสองคน ไอ้สองคนเนี่ยเลือกตนเองก็ได้ แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนไม่ได้ แล้วเขาให้คัดเลือกผู้ได้คะแนนสูงสุดไว้ห้าคนเข้ารอบสองในระดับอำเภอ ในระดับอำเภอก็มา จับสลากแบ่งสายสี่สายห้ากลุ่มนะครับเลือกได้กลุ่มละหนึ่งคนเลือกตนเองไม่ได้ คล้ายๆลักษณะเลือกไว้อะนะครับเพราะนั้นเขาจะคัดเลือกระดับอำเภอ สามคนเข้าสู่ระดับจังหวัด แล้วในระดับจังหวัดเนี่ยก็มีสองรอบเช่นเดียวกันนะครับ รอบหนึ่งคือเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกินสองคน เลือกตนเองก็ได้แต่ละแต่ละแต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนไม่ได้นะครับแล้วก็คัดเลือกไว้ห้าคนเข้ารอบสองในระดับจังหวัด ในระดับจังหวัดก็เช่นเดียวกันนะฮะเขาจะแบ่งสาย ป้องกันการฮั้วกันนะฮะแบ่งสาย สี่สายห้ากลุ่มนะครับเลือกตนเองไม่ได้แล้วครับให้เลือกไขว้นะครับในระดับจังหวัดเขาคัดไว้สองคนซึ่งส่งไปในระดับประเทศ จังหวัดในประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมกทมส่งไปสองคนก็หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนในแต่ละกลุ่มมันก็จะส่งไปหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนนะครับแล้วในระดับประเทศเขาก็แบ่งเป็นรอบหนึ่งรอบสองเช่นเดียวกันนะครับ แต่ละกลุ่มจะมีผู้ผ่านการคัดเลือกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนนะครับ ในระดับประเทศเขาให้เลือกสิบคน ไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เนี่ยก็เอาสี่สิบคน เลือกตัวเองก็ได้แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนไม่ได้ เสร็จแล้วในรอบสองก็แบ่งออกเป็นสี่สายห้ากลุ่มโดยวิธีการจับสลากเลือกได้กลุ่มละห้าคนนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะคัดเลือกไว้ว่าใครได้ลำดับหนึ่งถึงสิบ นะครับเป็นว่าที่สว สิบเอ็ดถึงสิบห้า ก็เป็นสำรองนะครับ กกต.ก็จะรอไว้ห้าวันและถ้าไม่มีการร้องเรียนแล้วก็จะประกาศผลครั้งเดียวสองร้อยคน ครับอันนี้คือ เอ่อคือวิธีการเลือกตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับซึ่งก็มีลักษณะว่าบางท่านก็บอกว่ามันก็ยุ่งยากนะครับก็ต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าในแต่ละระดับระดับอำเภอก็มีเลือก เลือกในกลุ่ม มาเข้ามารอบแล้วก็มาเลือกไขว้ ระดับจังหวัดก็เลือกในกลุ่มแล้วก็มาเลือกไขว้ระดับประเทศก็เลือกในกลุ่มแล้วก็เลือกไขว้ คือป้องกันการฮั้วกันนะครับ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจและต้องศึกษาพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าไอ้วิธีและเลือกสวเนี่ยเขาทำยังไงกันนะครับ สรุปก็คือว่าที่ออกไปเนี่ยทั้งยี่สิบสามจังหวัดเนี่ย เราก็ออกไปคณะสวก็ออกไป บรรยายหน้าที่และอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะออกไปบรรยายเรื่องวิธีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่นะครับ จากผลการออกไปเนี่ยเราก็มี questionnaire มีสอบถามจากบุคคลหลายฝ่ายทั้งผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับ เราก็มีผลสรุปมีข้อเสนอแนะมีปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะเนี่ย หลายประการอยู่นะครับผมจะให้ทาง นายสมชายสารวาทนะครับซึ่งเป็นอนุกรรมาธิการที่ติดตามไปด้วยนะครับ สรุปนะครับก็คงใช้เวลาไม่มากนักนะครับประมาณสักสิบสองนาทีนะผมบอกแล้วว่า เอาให้กระชับนะครับประมาณนั้นนะครับก็ขออนุญาตท่านสมชายสารวาทนะครับ